CERESA โรงงานผลิตน้ำหอมที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประเทศไทย เขาทำได้ยังไง ไปฟังกันครับ Ceresa ก่อตั้งโดยคุณเชอรี่ นักธุรกิจหญิงที่ทำธุรกิจมาแล้วหลายอย่าง แต่ก็ต้องมาตายน้ำตื้นเอาแทบทุกครั้ง โดยเธอเริ่มต้นอาชีพจากการเปิดร้านอาหารเล็กๆในสนามกอล์ฟ ซึ่งลูกค้านี่เต็มร้านเลยครับ แต่ทว่าพอเจ้าของที่มาเห็นว่ามันขายดีเอามากๆ ก็เลยตัดสินใจไม่ต่อสัญญาเช่าพื้นที่ ยึดไปทำเองซะเลย เธอจึงต้องเจ๊งไปโดยปริยาย หลังจากนั้นเธอก็ไปเปิดร้านทำผม ซึ่งมันก็รุ่งอีกครับ กิจการของเธอดีมากจนสามารถขยายได้ถึง เจ็ด สาขา แต่ทว่าพอไปเจอวิกฤตม็อบปิดเมือง ธุรกิจของเธอก็เลยต้องเจ๊งไปโดยปริยาย หลังจากนั้นเธอก็พยายามทำธุรกิจอีกหลายอย่าง แต่มันก็เริ่มที่รุ่ง แล้วก็จบที่ร่วงอยู่เสมอเลยครับ จนวันหนึ่งเธอก็เลยตัดสินใจไปเปิดบริษัททัวร์ต่างประเทศ ซึ่งอาชีพนี้แหละครับ มันจะพาเธอไปเจอโอกาสที่จะพลิกชีวิตของเธอไปตลอดกาล เธอได้มีโอกาสพาลูกค้าไปดูน้ำหอมที่ฝรั่งเศส แถมยังได้ทำเวิร์กช็อปเรียนการทำน้ำหอมจากประเทศต้นตำรับ ที่ขึ้นชื่อว่าทำน้ำหอมได้ดีที่สุดในโลก ทำให้เธอได้พบว่าเธอนั้นหลงรักการทำน้ำหอมเข้าอย่างจังเลยครับ เธอชอบมันมากถึงขนาดที่ตัดสินใจว่าจะไม่ทำบริษัททัวร์อีกต่อไปแล้ว เธอขายกิจการในทันที นำเงินทั้งหมดไปสมัครเรียนทำน้ำหอมที่ฝรั่งเศส เป็นเวลาถึง สี่ ปี เพื่อที่จะเปลี่ยนอาชีพมาเป็นนักปรุงน้ำหอมมืออาชีพแทน ซึ่งเธอก็ได้เรียนจนจบและได้ที่หนึ่งของคลาส และโดยดีกรีความเก่งกาจและทักษะการปรุงน้ำหอมที่โดดเด่นกว่าใครเพื่อน มันจึงทำให้โรงงานน้ำหอมในฝรั่งเศสสนใจในตัวเธอเป็นอย่างมาก และมาติดต่อขอให้เธอมาเป็น dealer เพื่อไปเปิดโรงงานผลิตในประเทศไทย พร้อมแสดงสถิติให้เธอเห็นว่าตลาดน้ำหอมในประเทศไทยนั้นกำลังเติบโต มีมูลค่าเป็นหมื่นๆล้าน ทำให้เธอตื่นเต้นเป็นอย่างมากและคิดเลยว่า ถ้าเธอสามารถเอาความรู้ความสามารถที่เธอมี พร้อมกับหัวเชื้อน้ำหอมเจ๋งๆจากฝรั่งเศสมาเปิดโรงงานรับผลิตน้ำหอมในประเทศไทย เธอจะมีความได้เปรียบและทำเงินได้อย่างมหาศาลแน่นอน คุณเชอรี่รีบคว้าโอกาสนี้ไว้ แล้วรีบกลับมาเปิดโรงงานผลิตน้ำหอมในประเทศไทยในทันที แต่ทว่าพอเปิดมาเธอกลับไม่มีลูกค้าเลยสักคนเดียว ในตอนนั้นมันไม่มีคนไทยคนไหนหรอกครับที่จะกล้าเปิด Brand น้ำหอมของตัวเองขึ้นมา เพราะสิ่งหนึ่งที่เธอไม่รู้ก็คือตลาดน้ำหอมในประเทศไทยมันใหญ่มากก็จริง แต่มันมาจากที่คนไทยส่วนใหญ่ชอบซื้อกลิ่นก๊อปปี้จาก Brand ดังๆแทบทั้งนั้น ดังนั้นโจทย์ที่สำคัญที่สุดของเธอก็คือ เธอต้องสร้าง Brand น้ำหอมของตัวเองขึ้นมาก่อน เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าน้ำหอม Brand ของไทยนั้นมันสามารถขายได้ไม่แพ้ Brand ก๊อปปี้จากต่างประเทศเหมือนกัน หลังจากนั้นเธอก็ได้สร้าง Brand น้ำหอมของตัวเองขึ้นมา และทดลองใช้เทคนิคทางการตลาดมากมายหลายวิธี ทั้งจัดโปรโมชั่น จ้างคนมารีวิว หรือแม้กระทั่งจ้างนักการตลาดออนไลน์ฝีมือระดับเทพมาทำโฆษณา แต่มันก็ไม่มีวิธีไหนเลยที่จะ work ครับ การที่เธอจะไปบอกว่าน้ำหอมของตัวเองอ่ะหอมกว่า counter brand ดีกว่า ติดทนกว่า แถมยังไม่มีกลิ่นฉุนเหมือนของปลอมอีกด้วย มันก็ไม่มีใครเชื่อเธอหรอกครับ แต่ทว่าในที่สุด เธอก็ได้คิดค้นกลยุทธ์ทางการตลาดที่ทั้งฉลาด แล้วก็เสี่ยงชีวิตขึ้นมาได้สำเร็จครับ เพราะเธอได้ตัดสินใจทำการไลฟ์สด แล้วแจกตัวอย่างแบบฟรีๆให้กับทุกคนที่มาดูไลฟ์ของเธอถึงคนละ สิบ ขวด พร้อมจ่ายค่าส่งให้อีกด้วย เพื่อให้คนได้ทดลองเอาไปดมจริงๆกันไปเลย ซึ่งมันก็ฟังดูบ้ามากๆเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าหากแจกไปแล้วแล้วคนไม่กลับมาซื้อซ้ำ มันเท่ากับเธอจะต้องเสียตังค์ไปฟรีๆ เดือนละเป็นพันๆขวด ถ้าหากพลาดก็คือเจ๊งอย่างแน่นอน แต่ปรากฏว่ามัน work มากเลยครับ เพราะว่าจริงๆแล้วสาเหตุลับที่เธอตัดสินใจแจกให้ลูกค้ามากถึง สิบ ขวดนั้น มันไม่ได้มาแบบมั่วๆนะครับ เพราะว่าเธอรู้ว่าหลังจากที่ลูกค้าได้ลองใช้ ยังไงยังไงหนึ่งในสิบขวด มันต้องมีสักกลิ่นหนึ่งที่ถูกใจลูกค้าอย่างแน่นอน ซึ่งมันก็เป็นแผนที่โคตรจะอัจฉริยะเลยครับ เพราะเชื่อไหมครับว่าร้อยทั้งร้อยกลับมาซื้อซ้ำในขวดเวอร์ชั่นเต็มแทบทุกคนเลยครับ และนั่นทำให้ Brand ของเธอแจ้งเกิดขึ้นมาเลย หลังจากที่พิสูจน์ว่า Brand ไทยนั้นสามารถสู้กับ Brand ต่างชาติได้สำเร็จ มันก็ทำให้มีผู้ประกอบการจำนวนมากเริ่มสนใจอยากจะมี Brand น้ำหอมเป็นของตัวเองขึ้นมาบ้างในทันที เธอจึงใช้อีกหนึ่งกลยุทธ์หนึ่ง เธอได้เปิดโรงเรียนสอนทำน้ำหอมให้มาเรียนเลยครับ เพราะคุณลองคิดดูสิครับว่าถ้านักเรียนได้มาทำน้ำหอมแล้วเกิดชอบกลิ่นที่ตัวเองผลิตขึ้นมา แล้วอยากทำ Brand ขาย คุณคิดว่าพวกเขาจะสั่งผลิตจากใครครับ ก็ต้องเป็นโรงงานของคุณเชอรี่อย่างแน่นอนใช่ไหมครับ อาจารย์ใช้โรงงานไหน ลูกศิษย์ก็ใช้โรงงานนั่นแหละครับ และด้วยสองกลยุทธ์นี้จึงทำให้โรงงานผลิตน้ำหอม Ceresa ขายดีเป็นอย่างมาก สร้าง Brand น้ำหอมที่ประสบความสำเร็จมาแล้วกว่าร้อย Brand กลายเป็นโรงงานรับผลิตน้ำหอมชั้นนำของประเทศไทยได้ในที่สุด